ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแอดปอในช่องนั้นแมนซิ่งนะครับผมวันนี้ก็มาแจกรถนะครับดีมทรงเชงนะครับของน้องเหมคันนี้ขอ200ไลค์ครับเดี๋ยวปล่อยของมือถือให้เล่นแน่นอน มารีวิวของแต่งกันบ้างดีกว่าคันนี้ดุมหน้าเป็นดุมเขียวผมแกนโช้คเป็นแกนโช้คเดิมนะครับผมไม่มี จานนะครับจานมาอยู่ด้านนี้นะครับผมไม่ได้เป็นจานนะเป็นเมอร์ลิงดึงเบรกนะครับผมมีสายเก็บเนียบนะครับคันนี้เฟรมสวยมากนะครับแล้วก็มีโครงเป็นโครงดำนะครับโซ่เป็นโซ่เลสนะครับเอาไอ้นี่ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนะครับขออันนั้นก่อนขอดูต่อก่อนเมื่อกี้มีคนมากวนนะ <laughs> มาดูกันนะครับเฟรมเป็นเฟรมขาวน้ำเงินนะครับผม สาที่ เข้าเกียร์นะครับเป็นสีเขียวนะเป็นเข้าเกียร์เดิมนะครับไม่มียางหุ้มนะครับแล้วก็เครื่องก็เป็นเครื่องประมาณ66ชัก5นะครับ มาดูกล่องไม่มีนะครับคันนี้นะครับอ้าวรถหายต้องรีรถก่อนนะครับรอแป๊บนะครับนี่ต้องรีรถกลับมาแล้ว โช้คเป็นโช้คไคโยครับผม arm เป็น arm เดิมไอ้ arm เจาะนะครับน่าจะ ไม่ยืดนะครับน่าจะเป็น arm เจาะไม่ยืดมีที่อันนั้นกันโซ่เด้งนะครับแล้วก็มีอะไรอีกอะสเตอร์นะครับแล้วก็ดุมหลังเป็นดุมเขียวนะครับขอบเป็นขอบดำนะครับผมของแต่งก็มีแค่นี้แหละครับฟังเสียงกันหน่อย เสียงเดินหอบนะครับผมคันนี้นะครับเสียงเดินหอบ แล้วก็ไปดูความแรงกันหน่อยดีกว่าทำลูกก่อนนะครับทำลูก80ก่อนไป วิ่งกันได้อะไรนะครับ นี่ยกล้อสายยกไม่สนอะไรอยู่แล้วนะครับสายยกนะครับ แรงนะครับผมว่าแรงมากเลยนะ คันนี้นะ เบอร์หน่อย
นี่แรงครับบอกเลยว่าแรง ไปแล้ว105 109 200 204นะครับแรงกว่า Super Open มา10นะครับไปลองสายซีกันหน่อยดีกว่า ใครอยากได้ตัวเกมมี3ก็ขอไลค์ให้ครบ1,000ไลค์นะครับที่ตรงนั้นนะครับรถคันนี้เป็นรถของน้องเฮมนะครับนี่คนทำก็อยู่นี่นะครับเฮม18ช็อปนะครับมาลองกันหน่อยสายซีนะครับน่าจะไม่มีคนปวดนะแอดมินรีรถที เอ้าไอ้นี่เน็ตไม่ดีนะครับน่าจะเล่นในมือถือ โอ้ยไปกันแล้วอ่ะโอ้โหไม่ได้ซิ่งเลย โอ้ยแอดมินติน แอดมินติน ขอแดกครับส่งชิงมันก็ต้องแรงอยู่แล้วโอ้ยส่งชิงต้องไปเชงเดี๋ยวมันจะมาวิ่งแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมทุกคนผมเชงกับน้องผมด้วยน้องตินนะครับ เฮ้ยเชงกับเจ้าของรถเลยดีมากหรอน้องเหมอ่ะเหม8ช็อปอ่ะ อยากเชงอ่ะน้องท้ามาหน่อยดิครับอยากโดนเชงเหรอ นี่เอาตินก่อนนะเก็บไปทีละคนนะทุกคนรถผมก็แรงอยู่แล้วนะ ไปเลยหน้าไม่ลอยนี่แดกปะ รีบส่งเชงแรงปะแรงปะเอาไปเชงครับได้ตังค์นะครับ แถมมันด้วยสนามเบิร์ดจ้าไปแล้วนะเซิร์ฟนี้ปรับ number one ไม่อยากพูดเยอะมาคนต่อไปมาเลยมาเลยเข้ามาให้หมด ดูสถิติก็รู้แล้วว่าใคร number one น่ะดูดิชนะ85แพ้56อ่ะก็แรงอยู่แล้วรถเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ใครแพ้มาใครแข่งกับผมก็คือแพ้หมดอ่ะบอกเลยแค่นั้นอ่ะ <laughs> มาลองก่อน
สาม เอาไปแล้วเอ้ยอุ้ยเอ้ยเบรกติดอ๋อมันถ้ากดทีมันเป็นระบบดับเครื่องนะครับผม นี่ระบบดับเครื่องเอ้ยเดี๋ยวกดผิดโอ้โหรับเชงน้องเขาหน่อยมาแรงเหรอเราอะแรงเหรอมาดิมาดิ รับยาวๆนะครับนี่มาแรงเหรอแรงเหรอไม่ได้แดกพี่หรอกไอ้น้อง อ๋อแรงนะครับบอกเลยว่าแรงจริงไม่มีใครได้แดกผมหรอกวันเนี้ยผมบอกเลยเชงสัก100 รอบก็ได้มา number one number one แห่งการ GTA รถซิ่งครับผม ก็ไม่อยากจะพูดเยอะมาดิมาดิใครจะแข่งกับพี่ก็มาดิครับ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวจะแอคเลยนี่ไม่เอาจริงนะโอ้โหเบรกติดนะครับนี่ไม่เอาจริงไม่เอาจริงไม่เอาจริงรอบนี้บอกไว้ก่อนไม่เอาจริง ให้เด็กมันได้ตังค์หน่อยรอบนี้ โอ้แต่ก็ยังดูดตูดอะออกหลังอะออกหลังแต่ก็ยังดูดตูดอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกราบลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับ